ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำโจทย์กัน ข้อที่ 1 ก็จะให้ค้นหาชื่อ ก็คือ field first name นั่นแหละ ที่ประกอบด้วย en ชื่อใครมี en เอาแสดงออกมา แสดงมาให้ดู ข้อ 2 ให้แสดงชื่อนามสกุล หรือก็คือแสดง field first name กับ last name นั่นแหละ คนที่มีเงินเดือน เงินเดือนก็คือ field salary จากมากไปน้อย 5 อันดับแรก จากมากไปน้อยนะ ใครมีเงินเดือนมากสุด ไล่ไปน้อย 5 อันดับแรก 5 คนแรก ข้อสุดท้าย แสดงเงินเดือนจากมากไปน้อย 5 อันดับแรก และเงินเดือนต้องไม่ซ้ำกัน ได้ทุกคน pause แล้วก็ทำด้วยตัวเองก่อน ถ้ามั่นใจแล้วก็เปิดคลิปมาดูเฉลยพร้อมกัน ข้อแรกเขาบอกว่าให้ค้นหาชื่อคนที่ประกอบด้วย en โอเค ข้อนี้ก็กินไก่เลย Select ค้นหาชื่อก็ field first name นะ first name from employee where first name like แน่นอนมี en ใช่ป่ะ ชื่อใครที่มี en เอาหมด เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้ แล้วก็ลงท้ายด้วยอะไรก็ได้ แต่ต้องประกอบด้วย en แบบนี้ Enter สิก็จะมี Karen นี่ไง en Stephen ก็ en Nina Den ก็ en โอเค ข้อ 1 ผ่านนะข้อ 1 ต่อไปข้อ 2 ให้แสดงชื่อนามสกุล คนที่มีเงินเดือนจากมากไปน้อย 5 คนแรก จากมากไปน้อย แสดงว่ามีการซอสใช่ไหม เพราะนั้นเรียงข้อมูลใช้อะไรจำได้ไหม ใช้เรียงข้อมูล อะไร by by อะไร by by order by ถูกต้อง ข้อ 2 ก็ select first name แล้วก็มี last name ด้วยใช่ไหมชื่อนามสกุล เดี๋ยวเอา salary มาด้วย จะได้เห็น salary from employee แล้วเราก็จะเรียงข้อมูล order by เรียงข้อมูลตามอะไรตามเงินเดือนใช่ไหม salary จากอะไรเขาบอกจากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นต้องใช้ DESC ต่อท้ายใช่ป่ะ แล้วเขาต้องการกี่คน 5 คนแรก ถูกไหมใช้อะไร ดึงมา 5 อันดับแรกใช้อะไร limit limit MIT limit 5 enter ปึ๊บ ก็จะมีชื่อนามสกุล 5 คนแรก แล้วก็เงินเดือนจากมากไปน้อย 5 อันดับแรก 1 2 3 4 5 โอเค ข้อสุดท้าย แสดงเงินเดือนจากมากไปน้อย 5 อันดับแรกเหมือนเมื่อกี้เลย และเงินเดือนต้องไม่ซ้ำกันอันนี้แสดงแค่เงินเดือนอย่างเดียวก็ select เงินเดือนก็ salary from employee อะไรนะ ลืมละ 5 อันดับแรกใช่ไหมก็ limit 5 เหมือนจะเป็นแบบนี้ แต่ไม่ใช่ เพราะเขาบอกว่าต้องไม่ซ้ำกันใช่ไหม เพราะฉะนั้น ใช้อะไรที่ไม่ซ้ำกัน ต้องใช้อะไร ถูกต้อง distinct เพราะฉะนั้นเราใส่ distinct ไว้ตรงนี้ อาจจะเป็น select distinct แล้วก็กด enter ก็จะมีนี่ไม่ซ้ำกันแล้ว เมื่อกี้มันซ้ำกันเห็นปะ17,000เนี่ยมันซ้ำกัน ตอนนี้ก็ไม่ซ้ำกันแล้ว แล้วก็เรียงจากมากไปน้อยด้วย